ครับวันนี้จะมาพูดถึงการผสมตัวรองพื้นกับตัวเคลือบเงานะฮะ ในการจะพ่นโครเมียมนะฮะเราจะต้องรองพื้นตัวรองพื้นตัวนี้ก่อนนะเป็นตัวรองพื้นดำเงานะฮะ 1K นะฮะเป็นหนึ่งส่วนผสมนะฮะ จะมีลักษณะออกดำนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องผสม ใดๆทั้งสิ้นนะฮะสามารถใช้งานได้เลยก็คือ สามารถเทใส่ในกาพ่นสีแล้วพ่นได้เลยนะฮะแต่ว่าถ้ารู้สึกหนืดเกินไปอาจจะผสมทินเนอร์อย่างดีนะฮะชนิด 2K ประมาณ 3-5% เท่านั้นนะฮะ โดยที่ในการพ่นในตัวนี้นะฮะ เราจะพ่นให้บางที่สุดนะฮะเพื่อทำให้ผิว ตึงแล้วก็เงาขึ้นมาเท่านั้นเองฮะตัวนี้ไม่สามารถกลบรอย ได้นะครับในการกลบรอยเราต้องทำการพ่นพื้นหรือในการทำพ่น primer นะฮะสีเทาอีพ็อกซี่มาก่อนเท่านั้นนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการรองพื้นสีดำแล้วเราทิ้งให้แห้ง1คืนนะหรืออบที่ 65 องศาประมาณ 2 ชั่วโมงเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเข้าสู่การพ่นเงินพอหลังจากการพ่นเงินก็คือการพ่นเปียกเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาทำการ เคลือบเงานะฮะในการเคลือบเงานะฮะตัวเคลือบเงาจะประกอบไปด้วย 2 ตัวนะฮะก็คือเป็นตัว เคลือบเงาใส part A กับ part B นะฮะโดยที่ part A เราจะใช้ 1 ส่วน part B โทษทีฮะ part A ใช้ 4 ส่วนนะ part B ใช้ 1 ส่วนนะครับในการผสมนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนตัวแลกเกอร์นะฮะ เราผสมโดยที่อัตราส่วนให้ได้อัตราส่วน ที่เป๊ะพอสมควรนะฮะ ในกรณีนี้นะฮะตัว A เราก็จะใช้4 ส่วนนะฮะแต่ที่นี้เราจะผสม 40 cc นะฮะส่วนตัว B นะฮะหรือตัว hard เราก็จะผสม 10 cc นะครับ ต้องพอดีนะฮะ ไม่ให้มากหรือให้น้อยเกินไปนะฮะ4 ส่วนต่อ 1 ส่วนนะฮะ หลังจากที่เราผสมแล้วนะฮะเราก็คนให้เข้ากัน นะฮะ ในกรณีที่เราต้องการทำสีโครเมียมนะครับ เราจะใช้แม่สีโครเมียมตัวนี้นะฮะในการหยอดลงไปนะฮะเพื่อตัดกับ ฟิล์มเงินให้ได้ออกมาเป็นอมฟ้าเอาให้ออกมาเหมือนโครเมียมที่สุดนะฮะ โดยที่สัดส่วนในการผสมเราจะใช้1 cc ต่อ 50 cc นะฮะหรือ 1.5 cc ต่อ 50 cc ของตัวเนื้อแลกเกอร์นะฮะ หลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันนะฮะ แล้วก็ เทใส่กาพ่นสีนะฮะแล้วก็ย้อมบนชิ้นงานที่เราพ่นเงินเรียบร้อยแล้วนะฮะในกรณีที่เป็นสีอื่นก็